สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ช่อง Rose Travel จะพาทุกคนมาดูประวัติของไอซ์ ณพัชรินทร์ ประวัติลูกสาวคนสวยของน้าค่อมชวนชื่น ไอซ์ ณพัชรินทร์ ชื่อเดิมจีรนันท์ ปรีดากุล เป็นลูกสาวคนโตของน้าค่อมชวนชื่น หรืออาคมปรีดากุล เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2529 จบปริญญาตรีด้านประชาสัมพันธ์ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต โดยก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะเคยได้เห็นผลงานของเธอไปแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นงานถ่ายแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ อาทิ FHM ซูวิกลี่ สยามดารา มันเดย์ สเปเชียล และไม่เพียงแต่ผลงานถ่ายแบบเท่านั้น สาวไอซ์ยังมีผลงานละครและภาพยนตร์เช่นกัน อาทิ ผลงานซิทคอมเรื่องหมู่เจ็ดเด็ดสารตี ละครเรื่องคุณหนูฉันทนา ซอย3สยามสแควร์ และภาพยนตร์เรื่องลูกตลกตกไม่ไกลต้น และกองพันทหารคลึกครื้น ทอทหารคลึกครื้น แน่นอนว่าจากการที่เป็นลูกสาวของตลกชื่อดัง สาวไอซ์ก็มิวายถูกเมาว่าใช้เส้นของพ่อเพื่อก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวเปิดเผยว่าคนชอบคิดว่าเธอใช้เส้นพ่อเข้ามาในวงการ หรือเป็นลูกสาวค่อมชวนชื่น ต้องมีสิทธิพิเศษ แต่จริงๆไม่ใช่เลย ไม่มีเลย ทุกอย่างเธอทำด้วยตัวเองไม่เคยให้คุณพ่อช่วยและคนชอบคาดหวังว่าเป็นลูกพ่อต้องได้เชื้อพ่อในเรื่องการแสดง แต่จริงๆแล้วคุณพ่อไม่เคยสอนเลย จะให้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่เพียงแต่มีคุณพ่อเป็นไอดอลด้านการทำงานเท่านั้นนะ แต่ผู้ชายในสเปคของสาวไอซ์นั้น คนที่เธอจะร่วมหัวจมท้ายด้วย ต้องเก่งและขยันเหมือนพ่อ เพราะรู้สึกว่าทุกวันนี้พ่อทำให้พวกเรามีความสุขมาก และถ้าจะมีแฟนก็อยากได้แฟนแบบพ่อ และแล้วสาวไอซ์ก็ได้พบผู้ชายในฝัน ผู้ชายคนนั้นคือ แบงค์ อธิกิจไพบูลย์รัตนกิจ อดีตนักร้องวงแบล็กวานิลานั่นเอง หลังจากที่ทั้งคู่เริ่มดูใจกันได้พักใหญ่ ก็ตกลงปรงใจแต่งงานกัน โดยทั้งคู่ได้จูงมือลั่นระฆังวิวาห์เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พ.ศ. 2557 ปัจจุบันมีพยานรักคือลูกสาวตัวน้อย น้องนินลา ลินวรา ที่ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวย หน้าตาน่ารักน่าชังถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆ ปัจจุบันสาวไอซ์ผันตัวจากการเป็นนางแบบและนักแสดง หันมาดูแลธุรกิจร้านเพชร เจมรดีที่ CDC Crystal Design Center ควบคู่ไปกับการเป็นยูทูบเบอร์สร้างสรรค์รายการร่วมกับครอบครัวทางช่อง iBank Diary ซึ่งมียอดผู้ติดตามหลักแสน ส่วนใครที่อยากจะรู้เคล็ดลับความสวย ดูดี แม้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งของเธอ บอกเลยว่าสามารถปรึกษาด้านศัลยกรรมเกาหลีกับสาวไอซ์ได้ด้วยนะ เพราะเธอเองก็เคยมีประสบการณ์บินลัดฟ้าไปอัพหน้ามาแล้ว โดยไอซ์ ณพัชรินทร์ศัลยกรรมอะไรมาบ้างนั้น เธอเปิดเผยแบบไม่ปิดบังว่าเคยทำจมูกมาแล้วถึง 3 รอบ พร้อมผ่าตัดเก็บเนื้อหน้าผาก ทำให้หน้าตึงขึ้น ยกหางคิ้ว แก้ตาตก ดูดไขมันใต้คางท้องน้อย และปีกหลังยิ่งดูยิ่งเห็นชัดว่าเป๊ะขึ้นทุกส่วนเลยจริงๆ เรียกได้ว่าไอซ์ ณพัชรินทร์เป็นลูกตลกตกไม่ไกลต้นที่ทั้งสวย เก่ง มั่นใจ มีความสามารถ ซึ่งหากใครที่ได้ติดตามเธอ ก็จะสัมผัสถึงความรักความอบอุ่นระหว่างครอบครัวได้อีกด้วย หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ